เช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์มาพร้อมกับดอกทองอุไร บานเหลืองอร่ามสวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกอุไรเหลืองอร่ามเลยนะคะ ธรรมชาติมากๆเลยค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะ สีเหลือง ดอกทองอุไรก็บานสะพรั่งเลยค่ะ แถมยังมีแมลงมาดูดเกสรนะคะ ธรรมชาติค่ะ เสียงนกร้องก็ธรรมชาติมากๆนะคะ เอาภาพสวยงามยามเช้าๆมาฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นไหมคะ ดอกทองอุไรช่อสวยๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินใช้เยอะๆ เพิ่มพลังบวกนะคะ คลิปนี้ก็เอามาให้เพื่อนๆชมกันค่ะเสียงนกร้องธรรมชาติ